ทดลองก่อนไม่ใช่ว่า ทีมงานไม่ได้ทานนะคะทานทุกคนถ้าเสร็จแล้วถ้าได้ผลดีว่าตามก็ได้ผลิตออกมาเนี่ยค่ะดีโกโก้ สั่งได้ มา
ทานฮอด อั่น แผนกเฮ็ดชุดพู้นแหล้ว พ่อใหญ่สมพรพู้นแหล้ว
แม่นค่ะ เนาะค่ะ <laughs> นี่พี่น้องนี่เด้อ แล้วก็ติดตามโปรโมชั่นหรือจัดโปรโมชั่นอะไรติดตามทางเพจหมอลำน้ำวิหคได้นะคะจะมีโปรโมชั่นดีๆให้พี่น้องแล้วพี่น้องอาจจะซื้อสองกล่องลดราคาอาจจะซื้อยกแพ็คอาจจะซื้อร้อยกล่องแล้วก็ลดราคาหรือแถมหยังต่างๆติดตามได้ ค่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวลืม ขายของ
ช่วง ช่วงนี้ต้องฉวยโอกาสเดะ พอถ่ายได้ถ่ายเลยเดะ เอาโปรโมตให้ใหม่แหน่นี่ ให้ได้จักสามนาทีในคลิปช่องนี้ พี่อ้อนทานหรือยัง
ขายของ
พี่อ้อนทานโกโก้หรือยังคะ
ทานแล้วทานไปกล่องนึงแล้วค่ะ
รู้สึก รู้สึกว่ายังมีผลตอบรับยังไง
สิบอกให้ฟัง
อ่า
<coughs> ทานไปแล้วตอนแรกนั่นท่านได้ท่านได้กินเป็นกล่องแบบนี้ดอก
ค่ะ
เพิ่นเจ็ดออกมาเพิ่นได้ทดสอบก่อนเพิ่นเอาอันนั้นมาทดสอบบัดที่นี่ พี่น้อง ถ้าอยากได้ผลดีนะทานตอนกลางคืนก่อนนอนนี่ ไม่อยากจะพูดเดี๋ยว
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
พูดเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องอำไว้นะคะ
<laughs> สิบอกให้ฟัง
พูดเลย
มีข่าวดีมีของดีเราต้องโปรโมต
สิบอก สิบอกให้ฟังถ้าบ่แม่นพี่น้องนี่บ่เว้าเด้นี่บ่บ่พี่น้องบ่เว้าเด้นี่
อ่า
บ่ขึ้นเฮียนใดเว้าโลดเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ฟัง
ค่ะ
ดีโกโก้นี่เนาะ <laughs> ดีโกโก้นี่
วันดี
มันดีจังซี่เด้ยามมื้อเช้ามาแหมบ่เจ็บท้อง
วันดีดีเด้อ
บ่เจ็บท้อง อยากเข้าห้องน้ำซื่อปกติเฮาสิเจ็บบิดแม่นบ่ เราอยากเราจะได้ผลเอาแนะนำเฉยๆอันอันนี้ส่วนตัวนะที่ที่กินมาแล้วกล่องนึงก็คือว่าตอนกลางคืนตอนเช้านี่ออกหมดท้องโดยไม่บิดไม่เจ็บท้องแต่ถ้ากิน ตอนท้องว่างตอนเช้าก็ออกเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ไปไหนเราเข้าห้องน้ำนะคะ ถ้าเบิ้งติดตามคลิปนี้หลังจากคลิปนี้แล้ว ถ้าเบิ้งหุ้นพี่อ่อนโหลด พี่น้องมาเบิ้งกัน
ราคาราคา
นี่นะคะราคานี่นะคะ เบิ้งสิบอยฟัง สองร้อยสองร้อยเก้าสิบ น้ำปลาตั้มนะกล่องเดียวใช่
ถ้าสั่งกล่องเดียวสองร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมคะ
สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
แม่ละว่ามันแม่โปรโมตผิดแม่ก็
แต่ถ้า แต่ถ้าสองกล่องเนาะโปรโมชั่นเมื่อกี้นี่ผ่านไปแล้วสิสิมีอีกบ่ค่ะนี่
ค่ะ
ว่าน่ะโปรโมชั่นสิจัดอีกจัดอีกบ่อยๆเห็นบ่
โปรโมชั่นเดี๋ยวต้องดูแป๊บหนึ่ง
อ่ะจะมีโปรโมชั่นให้นะพี่น้องนี่
ค่ะ
ยอดขายคุณภาพบ่อยฟังเลยยอดขายมันดีจังไหนเอา แบบเบิ้งลวดเบิ้งทั้งอันเพจหน้ามีหกถ้าคุณภาพบ่ดีพี่น้องเฮาบ่สั่ง
แม่น
บ่ซื้อแสดงว่ากินไปแล้วคุณภาพดีจากหนึ่งหนึ่งกล่องเนาะก็สั่งเป็นห้ากล่องสิบกล่อง
เอาโปรโมชั่นโปรโมชั่นมาแล้วโปรโมชั่นมาแล้ว
นี่ โปรโมชั่นมาแล้วนะคะโปรโมชั่นโปรโมชั่นพี่น้องเนาะกล่องเดียวสองร้อยเก้าสิบบาทสองกล่องห้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
บอกบอก
นี่
ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบบาทคือคุ้มเถอะวะ ปัด ลดต้องว่าหลายบาทเนาะถ้าซื้อสองกล่องก็คุ้มสามกล่องแห่งคุ้ม แปดร้อย ป๊าด ถ้าสั่งเอาพี่น้องถ้าสั่งหากล่องคุ้มก็เก้าอีกหากล่องไปเลยไปไม่ต้องสั่งดูหากล่องนี่หากล่องนี่พันสาม พี่น้องค่ะสั่งโหลด เบิ่งโหลดคุณภาพคุณภาพดีขนาดใดเนาะค่ะ
ค่ะ
ทดลองมาแล้วค่ะ
เป็นได้เป็นได้แม่เป็นได้
ทดลองมาแล้วโอเค โอเคมากๆเลย
อืม
ถ้าว่าเบิ่งติดตามกันบัดที่นี่
รู้สึกว่าพี่อ้อนน่ะหน้าตาจะ เอ่อ
เวลา
อ๋องามขึ้นเนาะไม่วันเนาะ
ดู แมนค่ะ
เห็นไหม
การการดีท็อกนี่การดีท็อกนี่มันทำให้เราผิวพรรณดีพี่น้อง
แมน
มันสิออกมาทางผิวพรรณทางความสดชื่นแจ่มใสจังซี่นะคะ ติดตามตอนต่อไปย่ำย่ำ มันสิเห็นชัดดอก บอสนกกล้าถอดบอสบอสนกกล้าถอดเสื้อให้เบิ่งแล้วถ้าเบิ่งพี่อ่อนเพิ่น นั่นล่ะ
พี่อ้อนสิถอดหยัง
แม่แม่จะถอดเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อ้อนสิถอดหยังเว้าให้มันจบ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่วันก็ถอดดิ
ถ้าเบิ่งรถค่ะถ้าเบิ่งบอสนกกล้าถอดเสื้อแล้ว
โอ
พี่อ้อน
้
จะสบอกว่าถอดส่งเด้อ
สั่งสั่งเบิ่งกินไปพร้อมกันถอดอีหลีพี่อ่อนถอดแน่นอน ฮะ
เขาดูเขาดูหน่อยกล่อง
เขาดูมันใช่ไหม
นี่ผมจะให้พี่ออสนี่พี่ออ
ค่ะ
นี่
สพี่ออสก็โฆษณาได้นะ
นี่อีกคนนึงอีกคนนึง
นี่พี่ออสก็โฆษณาได้นะ
อ้าว
อีกคนนึง
เอาไอ้ใช่ไหม
อ้าวขอบคุณพี่อ้อนนะคะ
ไอ้ เอาละ
ดีโกโก้นะครับ อันนี้พี่ออดลองเรียบร้อยแล้วนะครับบอสตั้มให้ไปลองเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ภายในหกชั่วโมงครับ ปวดท้องทันที
ค่ะ
เออ
ปวดปวดท้องนี่ว่าแม่นปวดท้องแบบ อ่าเป็นเป็นตาย่านหรือว่าปวดท้องแบบน้องอื่นนะครับ มันจะเป็นแบบว่า
อะไรคือตัวตอนนะคะพูดได้ละเอียดนะ
คล้ายๆแบบ ปวดปวดเบาๆนะครับ แล้วก็
โอ้เบาเบา
ออกได้หลาย นั่นคือการดีท็อกนะครับ ปวดเบาๆแต่ออกเยอะๆนะครับ โกโก้ ดีโกโก้ ดีอีหลีครับ ทดลองแล้วนะครับถึงกล้าบอกพี่บอกน้องนะครับ กินแล้วดีอีหลี
ต้องสั่งนะครับต้องสั่ง
ต้องต้องสั่งพี่น้องต้องสั่งไปลองนี่ครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องลองแล้วดีสั่งเพิ่มนะครับ อันนี้ กินแล้วดี ก็เลยอยากบอกต่อกับพี่น้องนะครับ ว่าดีโกโก้
ตัวน้องไวๆ
ดีโกโก้
ช่วยดีท็อกจริง ๆ ครับ
โอ้อันนี้อีกคนแม่ตู่ก็ลองแล้วแม่ตู่
ค่ะ
มาบอกต่อนะคะ
ขายได้เลยนะ
บ่ได้โฆษณาชวนเชื่อเด้อค่ะ
ถ้าเหมือนผลิตภัณฑ์นั่นแหละที่ว่า
รีวิวจริงกินจริง
พอคนสั่งแล้วก็
เห็น
แล้วก็ลดจริง
สั่งได้เลย
เห็นส่งโปงเลงโปงเลงโปงเลงอืม
ไม่ใช่ว่าผอมโทรม แม่นค่ะบ่แม่นว่าผอมโทรมด้วยพี่น้องค่ะ ผอมผอมแต่มีสุขภาพที่ดีค่ะ
สวย
เหมือนเราระบายไปในตัวนะคะ เป็น ไล่อ่ะบางมันมันมันดีสำหรับการไล่ไล่ของเสีย
ขับของเสียออกจากร่างกายแม่นบ่คะ
ของตกค้างค่ะ อ่า ไม่ไม่ได้ว่าดีที่สุดแต่ดีจริง อยากให้ลองดูนะคะ ใครที่ยังไม่ลองอยากให้ลองดูนะคะ แล้วก็รีวิวให้ดูด้วยนะคะ ว่ากินแล้วเป็นยังไงได้ผลเหมือนที่พูดไหมนะคะ ไม่อยากให้เชื่อสิบปากว่าบ่ทอตาเห็นสิบตาเห็นบ่ทอมือค่ำมือค่ำกับบ่ทอล่องกินลงท้องพี่น้อง ดีจริงค่ะ
คำเบิ่งซื่อๆก็บ่ได้ผลแม่นบ่คะ
แมนค่ะ ดีโกโก้นะคะอันนี้พี่ตูพี่ตูกิน กินแค่หนึ่งกล่องนะคะพี่ตั้มบอกให้ลองหนึ่งกล่องเห็นผลเลยนะคะลงสี่กิโลพี่น้องตกใจเจ้าของเอากี่โพเสียมีเอวนิดๆนะคะแต่ไม่เว้าเยอะ นะคะแต่ว่าต้องออกกำลังกายควบคู่ไปน้ำจักน้อยนะคะ หานาทีสิบนาทีออกนะคะพี่น้องเพื่อสุขภาพที่ดีฝากไว้ด้วยค่ะดีโกโก้นะคะติดต่อได้จากนาวิหกบอตตัมนะคะ
ค่ะ
ตั้มก็กินอันนั้น
หรือ
ก็รู้ว่า
เนี่ยเนี่ย
เจนก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพราะว่า
ไปหมดเลยนะแต่ว่าคือเราเราอายุเยอะเนี่ยอย่าให้มัน
แม่ตู่กับพี่ออดกับเว้าไปแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ทับเลยก็ได้
สำหรับเจนนะคะ ที่เจนทานไปหนึ่งกล่อง อันนี้เจนทานไม่ต่อเนื่องนะคะเพราะเจนทานพักเพราะว่าเจนเมื่อยใช่ไหมคะเมื่อยเข้าห้องน้ำ เพราะว่าเจนเป็นคนทายง่าย
ทางกองว่าครับผู้ใดเสียดายไขมันหันกิน
ค่ะ
เจนก็เลย กินเหมือนสองวันเว้นวันหนึ่งบางครั้งก็สามวันเว้นวันหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็หมดไปกล่องหนึ่งแล้วก็น้ำหนักลดจากหกสิบสองตอนนี้เหลือห้าสิบเจ็ดแล้วค่ะ
เอ้า คือดีแท้แปลว่าลดลงจักโลสี่แม่นบ่ลูก
แมน หกสิบ
หกสิบสอง
หกสิบสอง
เหลืออยู่ห้าสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หก เหลืออยู่ลดลงสี่โลเหมือนพี่ตู่เลย ลดลงสี่กิโล
ค่ะ แต่ว่าของเจนน่ะ เจนควบคุมอาหารไปด้วย ก็เลยลงเร็วหน่อย แต่ว่าเจนว่าน้ำหนัก
อืม
ไม่ลงเท่าไหร่ แต่ว่าสัดส่วนลงหลายกว่า
ค่ะ
แมนจากต้นแขน มันคือมันลงทุกส่วนเลยค่ะแม่ แล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่โทรม บ่โทรมถ้าสมมติว่าเราลดน้ำหนักจังซี่แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นนางสิเพิ่นจะไปขายในกลุ่ม
ปกติมันก็สิโทรมถ้าเรามีการดีท็อกซ์
กลุ่มหมอกลุ่ม
สิ
ค่ะ
พยาบาลของเพิ่นส่วนมาซุ่มนอนหน่อย
โทรมคักเลยเดะแม่แต่ว่าอันนี้นะก็คือไม่ทำให้โทรม ของเจนเจนจะทานเป็นช่วง ก่อนนอนช่วงที่ท้องว่าง เจนว่ามันดีที่สุดเลย ก่อนนอนที่แบบท้องเจนว่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
กะดีที่สุดเลย
ตื่นมาเช้ามาก็ถ่ายพอดีแม่นบ่ลูก
เจนบ่ทายตอนเช้าเจนทายประมาณตีสี่ตีห้าเจนจะทานประมาณห้าทุ่มก็คือเป็นตอนที่ท้องว่างเลย
อื ม ค่ะ
ตีสี่ตีห้าก็คือตื่นแล้ว คือนางปลุกปลุกแต่เช้า อันนี้ก็ยืนยันอีกเสียงนะคะว่าดีจริงๆดีได้แหละ
ว่าสิไปซื้อผันลืม
ค่ะ
เราจะไม่พูดเยอะ เราจะต้องลองเบิง
พิสูจน์ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่า
สั่งมาเด้อค่ะพี่น้อง
แมนค่ะ
ค่ะ โอเค
สั่งมาทางเพจหมอลำหน้าวิหคก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลืมจ้อย